สวัสดีครับเกษตรต้อมนะครับ อันนี้เป็นจะบอกว่าของเล่นใหม่ก็ไม่ได้นะ มันของใช้จริงนะ ก็ซื้อจากทีวี Direct Go Shopping อะไรประมาณนี้แหละ ก็สี่ สี่ถัง พันหนึ่งหรือเปล่านะพันสองนี่แหละ ประมาณตกประมาณสามร้อยกว่าบาทต่ออันนะครับ ก็เอามาลองใช้ดูนะ รู้สึกว่ามันปั่นหมาดแล้วก็ สะอาดใช้ได้เลยนะ นี่ขัดให้ดู ปกติก็แม่บ้านขัดครับ ผมไม่ขัด วันนี้แม่บ้านไม่มา ก็ อย่างนี้เลย เดี๋ยว ดูวิธีการปั่นของเขานะ ปั่นเอาน้ำออก อย่างนี้เราก็เช็ดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ อันนี้แม่ทำกับข้าวครับ เละ เละเป็นโจ๊ก เมื่อกี้ผมก็เพิ่งล้างจานช่วยแม่ ก็ด้ามเขาเบาดีครับ แล้วก็ผ้าเขาก็ เบานะ ไม่ไม่เหมือนกับไอ้ที่มันเป็นเอ่อ แบนๆที่เราเอามาหนีบผ้าครับ ตัวนั้นเขาจะหนักแล้วก็ซักยาก ตัวนี้ซักง่ายมากเบา อันนี้สกปรกไปหน่อยเนาะ มาขัดขัดนิดนึง เดี๋ยวเช็ดซ้ำอีกทีนึง อ่ะ เสร็จละ คราวนี้เรามาลอง มาลองซักดูนะครับ วิธีซักของเขาเนาะ อืม เดี๋ยวนะ คือมันไม่ตรงอ่ะ ต้องใช้มือช่วยแป๊บหนึ่ง โอเค ก็เราทำการบิด บิดคอให้มันตรงเป็น เก้าสิบ องศาแบบนี้ก่อนครับ แล้วก็ใช้นะ นี่ผมจุ่มน้ำเฉยๆเนาะ จุ่มน้ำเอาไว้ล้างอย่างนี้ ผมก็หมุนไปหมุนไปอย่างนี้เนาะ อ้อลืมไป ไม่ใช่หมุนไปสิ ต้องปลดล็อกตรงนี้ด้วย คอมันนะครับ แล้วก็กด ตัวนี้มันจะช่วยหมุนครับ หมุนให้เราทำความสะอาดน้ำแล้วมันจะหมุนหมุนหมุนแบบนี้ อันนี้ถือว่าน้ำนี่มันซกเลยนะ คราวนี้เราจะมาปั่นแห้งกันดู นี่ฮะ วิธีปั่นแห้งก็ง่ายๆเลย น้ำสกปรกมันก็ไหลออกข้างนอกอย่างนี้ ผมไม่ได้ขายของให้เขานะ แต่ผมว่าเออ มันเป็นวิธีที่ดีไม่ปวดหลังด้วย เสร็จแล้วปั่นอย่างแรง ดึงออกมาได้เลย นี่เห็นไหม น้ำไม่หยดเลยครับ คือดีมากอ่ะ ผ้านี่ก็ดีมาก โอเคเลย แล้วเราก็ล็อก ล็อกตัวนี้ ล็อกด้าม แล้วเราก็ไปขัดได้เหมือนเดิม ส่วนน้ำนี่ก็ไปเททิ้งก็ได้ครับ แต่เขามีจุกนะ มีจุกตรงนี้ แต่เททิ้งเอาก็ได้ครับ ไม่ยาก จบการรีวิวของครับ สวัสดีครับ